ก็มาลงกล้องส่องกันนะครับเนาะ นี่เป็นจิ้งจกนะครับงาแกะหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับเนาะนี่นะครับ เป็นงาเก่านะครับงาแกะเก่านะครับน้องงาแท้นะครับแล้วก็มีจานนะเห็นไหมครับ ดูตรงหัวนะครับนะมีรอยจานนะนะครับจานเก่านะ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับเนาะมีรอยจานนะพี่ ทั้งสองตัวนะครับเนาะ เห็นไหมครับเนาะรอยจานไอ้ตรงหัวตรงซ้ายมือเห็นไหมครับนะ มีรอยจานนะครับเนาะแล้วก็รอยแกะก็เก่านะครับพี่นะครับ เป็นงาแท้นะพี่ นี่ครับ งาแท้นะครับจะออกช้ำๆนะครับเนาะช้ำๆนะครับแล้วก็นี่ดู ในส่วนที่นะครับเก่าก็มีนะครับเนาะแตกลายงานะครับเนาะ นี่เห็นไหมครับ นี่นะพี่ นี่นะครับผม เห็นไหมครับความเก่าของงานะครับเนาะแตกลายงานะครับแตกแล้วก็เป็นไข่ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เนาะพี่ๆนะครับเนาะ ก็โอเคนะครับนะพี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆเช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะ แล้วก็นะครับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมก็ด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ